ท่ามกลางป่าทึบ Hyrkan วางมือบนกะโหลกนักรบกระดูกที่เรียบลื่น ดวงตาเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่น สวมหมวกเกราะ เขาสั่งเบาๆ ทันใดนั้น อักษรรูนโบราณสีแดงฉานก็ลุกโชนบนหน้าผากของโครงกระดูก และเบ้าตาทั้งสองข้างก็สว่างวาบด้วยแสงอันน่าขนลุก กระแสพลังสีแดงเข้มและดำสนิท พลันประทุอย่างรุนแรงจากนักรบกระดูกทำให้ Hyrkan ตะลึงงันไปชั่วขณะ พลังอันบ้าคลั่งนั้นโอบล้อมโครงกระดูกอย่างรวดเร็ว พลิกโฉมรูปลักษณ์ของมัน เมื่อมองดูสิ่งมีชีวิตที่เขาเพิ่งเสริมพลัง Hyrkan ก็ร้องออกมาอย่างตื่นเต้น รอยยิ้มเกือบคลุ้มคลั่งปรากฏบนริมฝีปาก สุดยอดไปเลย ตอนนี้มันมีเขาด้วยเหรอเนี่ย ตรงหน้าเขานักรบกระดูกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง บัดนี้มันคือนักรบโครงกระดูกยักษ์ที่มีเขาปีศาจสองข้าง ทั่วร่างปกคลุมด้วยพลังสังหารสีแดงฉาน เขาสั่งว่า เอาล่ะ เราต้องทดสอบมัน มาโจมตีข้าเร็วเข้า ตอบรับการยั่วยุ นักรบกระดูกเพียงคำรามเสียงต่ำทุ้ม เต็มไปด้วยความคุกคาม
เสียงคำรามดุร้ายกึกก้องขึ้นอย่างกระทันหัน ทำลายความสงบลงสิ้นซาก โครงกระดูกนักรบหนึ่งในสมุนของ Hyrkan พลันระเบิดพลังงานแห่งความมืดมิดอันบ้าคลั่งออกมา ก่อนจะพุ่งเข้าโจมตีเจ้านายของตน Hyrkan สะดุ้งสุดตัว ดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจกับการกระทำที่ผิดปกติของลูกน้อง เขายังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เจ้าตัวนี้ โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ความโกรธก็ปะทุขึ้นในตัว Hyrkan เขากวัดแกว่งมือปล่อยหมัดพิฆาตที่พุ่งตรงไปยังกระโหลกศีรษะของโครงกระดูกหัวดื้อ ถูกหมัดที่รุนแรงโดยไม่คาดคิด โครงกระดูกล้มคว่ำลงบนพื้นดินชื้นแฉะในป่า นอนแน่นนิ่งในท่าทางประหลาด โครงกระดูกอีกสองตัวที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็ได้แต่ยืนนิ่งราวกับรูปปั้น มองดูเหตุการณ์ทั้งหมด Hyrkan เดินเข้าไปใกล้ เสียงของเขาเย็นชาดุจน้ำแข็ง แต่ก็แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน แกเพิ่งจะคำรามใส่หน้าฉันหรอ แกกล้าดียังไง นอนอยู่บนพื้น โครงกระดูกน่าสงสารสั่นสะท้าน หยาดเหงื่อเย็นเยียบไหลซึมออกมาจากกระโหลกศีรษะทั้งที่มันไม่มีเนื้อหนัง มันเงียบสนิทต่อหน้าความโกรธเกรี้ยวของเจ้านาย เมื่อเห็นปฏิกิริยาที่เกินจริงของลูกน้อง ความโกรธของ Hyrkan ก็ค่อยๆ ลดลง แทนที่ด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน เขายกมือขึ้นมองข้อมือตัวเองพร้อมขมวดคิ้วครุ่นคิด นี่มันเป็นความผิดพลาดอะไรอย่างนั้นหรอ
Hyrkan ยืนนิ่งอยู่กลางป่าชื้นแฉะ สายตาจ้องเขม็งไปที่โครงกระดูกแห้งที่นอนนิ่งอยู่บนพื้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ความผิดหวังเอ่อล้นในใจ เขาก็พึมพำอย่างหงุดหงิดว่า ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อย่าบอกนะว่าแม้แต่ skill ก็ยังเป็นของหลอกลวง ในจังหวะนั้นเอง ผิวน้ำที่นิ่งสงบใกล้ๆ ก็พลันปั่นป่วน เสียง ที่น่าขนลุกดังขึ้น ตามด้วยเสียงกรีดร้องแหลมสูง คีอี ดฉีกกระชากความเงียบงัน จากใต้ผืนน้ำสีเขียวขุ่น ฝูงมนุษย์กิ้งก่าเลเวล สามสิบ ที่มีดวงตาสีแดงฉาน และเขี้ยวแหลมคมก็พุ่งขึ้นมา โถมเข้าใส่เขาอย่างดุร้าย ถูกโจมตีโดยไม่คาดคิด Hyrkan เบิกตากว้างเล็กน้อย แต่ความประหลาดใจก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏขึ้นที่มุมปาก เขาเหลียวมองฝูงสัตว์ประหลาดที่กำลังพุ่งเข้ามา อืม ตัวทดลองมาได้ถูกเวลาจริง ๆ เขากล่าวอย่างใจเย็น หมวกเกราะเริ่มทำงาน พูดถึงแล้วก็เกราะกระดูก ทันทีที่สิ้นเสียง พลังงานสีแดงฉานก็พลุ่งพล่านขึ้นมา โอบล้อมส่วนหัวของนักรบโครงกระดูก ก่อตัวเป็นหมวกเกราะแห่งความบ้าคลั่ง ช่วยเพิ่มค่าสถานะของมัน
ท่ามกลางความโกลาหล อัศวินโครงกระดูกตนหนึ่ง ซึ่งร่างเปล่งประกายด้วยพลังงานสีแดงฉานดุจโลหิต ได้ฟาดอาวุธก่อให้เกิดเส้นแสงแห่งความตาย เสียงคำรามอันป่าเถื่อน ขู่ว่าก้องกังวานจากฟันที่แห้งผากของมัน เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่งและกระหายการต่อสู้ สัตว์ประหลาดผิวเขียวสามตัวตกใจกับการโจมตี สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา Hyrkan ออกคำสั่งอย่างเยือกเย็นและเปี่ยมอำนาจว่า โครงกระดูกจัดการพวกมันซะ ทันใดนั้นคำสั่งก็ถูกปฏิบัติ อัศวินโครงกระดูกสามตนพร้อมใจกันลุกขึ้น ดวงตาที่กลวงโบสว่างวาบด้วยแสงสีแดงฉาน พุ่งทะยานไปข้างหน้าดุจพายุหมุน โดยมีอัศวินตนหนึ่งที่มีตัวอักษร H สลักอยู่บนหน้าผากเป็นผู้นำ มันอ้าขาไกลกว้าง พร้อมเสียงคำรามอันเงียบงัน ร่างกายเดือดพล่านด้วยโทสะแห่งการทำลายล้าง อัศวินโครงกระดูกผู้บุกเบิก พุ่งตรงเข้าใส่สัตว์ประหลาดตนนั้น เสียงเคร้งอันบาดหูดดังก้องขึ้น เมื่อดาบของมันปะทะเข้าอย่างรุนแรงกับเกราะป้องกันของศัตรู ก่อให้เกิดประกายไฟเจิดจ้า
ลิซาร์ดแมนตัวนั้นเบิกตากลมโตสีแดงก่ำ เสียงกรีดร้องสยองขวัญยังไม่ทันหลุดออกจากลำคอ ก็ถูกหยุดยั้งไว้เบื้องหน้ามัน พลังสังหารสีแดงฉานปะทุขึ้นอย่างดุเดือด นักรบโครงกระดูกผู้มีเบ้าตาที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟชั่วร้าย พุ่งเข้าใส่ราวกับพายุทำลายล้าง ดาบขนาดมหึมาของมันที่ห่อหุ้มด้วยพลังแห่งความมืด ฟันเป็นเส้นโค้งแห่งความตายในอากาศ ชั่ว ชั่วพริบตาเดียว ร่างกายของสัตว์ประหลาดก็ถูกฟันขาดเป็นสองท่อน เลือดสีเขียวสาดกระเซ็นไปทั่ว ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่ลิซาร์ดแมนทั้งฝูงล้มลงต่อหน้าพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเหล่านักรบโครงกระดูก ทันใดนั้นเสียงติ้งเย็นเยียบก็ดังขึ้นในหัวของ Hyrkan ตามมาด้วยหน้าต่างข้อความสองบานที่ปรากฏขึ้นติดต่อกัน นักรบโครงกระดูกได้สังหารลิซาร์ดแมนไป สาม ตัว ได้รับค่าประสบการณ์บวก แปดร้อยหกสิบสี่ Level up Level up พลังใหม่ไหลเวียนไปทั่วโครงกระดูก เมื่อเห็นภาพนั้น Hyrkan ก็อดซ่อนความสุขสุดขีดไว้ไม่ได้ แก้มของเขาแดงเรื่อ รอยยิ้มสดใสจนถึงใบหูปรากฏขึ้นบนใบหน้า เขาอุทานด้วยความตื่นเต้นว่า แบบนี้มันสุดยอดไปเลย
ท่ามกลางฉากโคลนตมเปื้อนเลือดสีแดงฉานและซากสัตว์ประหลาดมากมาย Hyrkan วางแผนต่อไปสำหรับกองทัพของเขา เสียงของเขาดังกังวานอย่างเด็ดเดี่ยวว่า เอาล่ะ สัปดาห์หน้าเราจะออกล่าสัตว์ประหลาดเพื่อหาไข่ และถ้าไม่ใช่เขตภารกิจ เราก็จะไปที่อื่น เมื่อกล่าวจบ เขาก็ประกาศเสียงดังว่า ไปกันเถอะ แล้วนำทัพนักรบโครงกระดูกรุดหน้าเข้าสู่ป่าทึบอันมืดมิด ที่ซึ่งแสงอาทิตย์ยากจะสาดส่องทะลุผ่านหมู่แมกไม้หนาทึบได้ หลังพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น ร่างหนึ่งเฝ้ามองพวกเขาจากที่ไกลๆอย่างเงียบเชียบ สายตาของเธอจับจ้องไปที่แผ่นหลังของ Hyrkan และกองทัพแปลกประหลาดของเขาที่กำลังลับหายไปในสายหมอก รอยยิ้มลึกลับปรากฏขึ้นเล็กน้อยบนริมฝีปาก และเธอก็เผลอเลียริมฝีปากอย่างเพลิดเพลินใจ ฉากเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน สว่างไสวขึ้นท่ามกลางสายฝนกลีบกุหลาบสีชมพู ผู้หญิงคนนั้นก้าวออกมา ผมสีดำยาวของเธอโบกสะบัดไปตามลม เธอสวมชุดที่ผสมผสานความสง่างาม และความแข็งแกร่งไว้ด้วยกัน ทุกย่างก้าวแสดงออกถึงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ด้วยดวงตาสีม่วงอันเย้ายวน และรอยยิ้มอันสดใส เธอแนะนำตัวเองว่า ฉันชื่ออีเลีย อย่างที่คุณเห็น ฉันเป็นหนึ่งในสุดยอดโฉมงามเลยล่ะ อิเลียจมดิ่งในห้วงความคิดที่เปี่ยมด้วยความพึงพอใจในตัวเอง รอยยิ้มบางๆ ผุดขึ้นบนริมฝีปากขณะกลีบกุหลาบร่วงหล่นรอบตัว ภาพอันงดงามปรากฏในใจเธอ เธอนั่งอยู่บนบัลลังก์รายล้อมด้วยผู้ศรัทธามากมายที่ตะโกนชื่อเธอและมอบของขวัญล้ำค่า ฉันไม่อยากพูดเองหรอกนะ แต่มันคือความจริงก็ช่วยไม่ได้ เธอพึมพำ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรทุกคนก็รักฉัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมชีวิตฉันถึงง่ายดายนัก แค่ฉันแสดงท่าทางเบื่อหน่ายนิดหน่อย พวกทาสของฉันก็จะพุ่งเข้ามาช่วยทันที กระแสความคิดที่หยิ่งยโสของเธอถูกขัดจังหวะทันที ด้วยความรู้สึกที่ลื่นไถลใต้เท้า ในชั่วพริบตา เธอก็เสียการทรงตัวและล้มลงไปในบ่อโคลนสีเขียวเหนียวหนืด เธอนอนนิ่งอยู่ในบ่อโคลนพักหนึ่ง รู้สึกตกใจอย่างที่สุด บัดซบที่โง่งั่นนี่ ฉันเกลียดมัน เธอตะโกนในความเงียบ ความทรงจำอันขมขื่นพรั่งพรูเข้ามา หนึ่งในพวกทาสของฉันพาฉันมาที่นี่เพื่อช่วยฉัน level up เธอนึกถึงใบหน้าดีอกดีใจของชายคนนั้น ตอนที่เขาพูดว่าตามผมมาเลย และรอยยิ้มเหยียดหยามของเธอเองในตอนนั้น แต่แล้วเขาก็ตายทันที ภาพของชายคนนั้นที่ถูกดึงลงไปในบึงโคลนที่คล้ายกัน เสียงกรีดร้องหวาดผวา และคำว่าช่วยด้วยที่เขากรีดลงบนพื้นดิ่งปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ตอนนี้ฉันติดอยู่ที่นี่แล้ว
อิลเลียคิดในใจว่า มอนสเตอร์ที่นี่เลเวลสูงเกินไป เคลื่อนที่ก็ยาก จะมีใครให้หลอกได้บ้างไหมนะ ทันใดนั้น เสียงโลหะกระทบกันบาดแก้วหูดังขึ้นใกล้ๆ ดึงดูดความสนใจของเธอ อิลเลียแอบมองผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้ และต้องประหลาดใจเมื่อเห็นร่างเดียวดายกำลังต่อสู้ท่ามกลางการรุมล้อมของฝูงมอนสเตอร์รูปร่างมนุษย์ที่น่ารังเกียจ นั่นคือ Hyrkan ผู้มีผมสีเงินโดดเด่น ตัดกับฉากอันมืดมิด อิลเลียตะลึงไปชั่วขณะ ก่อนจะเรียกสติกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนริมฝีปากของเธอ เมื่อความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว เจอทาสคนใหม่แล้ว ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เธอกำผ้าชิ้นหนึ่งที่ออกแน่น แล้วออกแรงฉีกมันออก ทันทีหลังจากนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ฉีกกระชากความเงียบงัน เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความหวาดกลัว กรี ด Hyrkan ซึ่งกำลังจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ ถึงกับสะดุ้ง และหันขวับไปยังทิศทางที่เสียงกรีดร้องดังขึ้น เขายังไม่ทันได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อิลเลียก็โซซัดโซเซพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ แล้วก็ราวกับหมดแรง เธอล้มฟุบลงบนพื้นต่อหน้าเขาพอดี ด้วยดวงตาเอ่อล้นด้วยน้ำตา และใบหน้าที่น่าสงสารจับใจที่สุด พร้อมกับภาพลวงตาของกุหลาบเรืองรองที่รายล้อมรอบตัว อิลเลียเงยหน้ามองเขา เสียงของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความวิงวอน ได้โปรดช่วยฉันด้วย ขาฉันบาดเจ็บเพราะพวกมอนสเตอร์พวกนี้แล้ว
ด้วยรอยยิ้มเย้ายวนที่วางแผนมาอย่างดี อิลเลียเอ่ยเสียงหวาน เป็นไงบ้าง ท่านไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยหรือ ที่สาวงามอย่างข้าต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ แน่นอนว่าท่านคงอดใจไม่ไหวที่จะช่วยเหลือสินะ ทว่าสิ่งที่ตอบรับคำเชื้อเชิญอันร้อนรนของเธอ มีเพียงแผ่นหลังอันเย็นชาของ Hyrkan เขาไม่เหลียวหลัง ยังคงก้าวอย่างมั่นคง พร้อมกองทัพทหารโครงกระดูก มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าทึบ ทิ้งให้อิลเลียยืนตะลึงอยู่เบื้องหลัง ความตกตะลึงเข้าครอบงำเธออย่างรวดเร็ว เจ้ากล้าไปอย่างนั้นเหรอ เท่าตะโกนก้องในใจ ดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความเคลือบแคลง สาวงามล่มเมืองเช่นข้า บาดเจ็บ ให้เขากล้าเมินเฉยเช่นนี้ ด้วยความสิ้นหวัง อิลเลียพยายามร้องเรียกตามไปอีกครั้ง ค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ ท่านจอมอัญเชิญวิญญาณ ขอโทษค่ะ เพียงแค่ชายตาเหลียวหลังยังไม่ใส่ใจ Hyrkan พึมพำอย่างหงุดหงิด คนบ้าอีกแล้วเหรอ แล้วก้าวต่อไปโดยไม่ลังเล การเพิกเฉยอย่างโจ่งแจ้งนั้น คือฟางเส้นสุดท้าย ใบหน้าอันงดงามของอิลเลียบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เธอขบกรามแน่น เลือดไหลซึมจากมุมปากที่ถูกกัดจนช้ำ ทำไม ทำไมเจ้ากล้า เมินเฉยต่อข้า
กลางป่าทึบ อาวุธกระทบกันดังแกรกแกรกภายใต้การนำของ Hyrkan เหล่านักรบโครงกระดูกกำลังบุกเข้าโจมตีสัตว์ประหลาดกิ้งก่ายักษ์ดุร้าย Hyrkan ยืนกอดอกมองการต่อสู้จากระยะไกล ถอนหายใจเบาๆ ยกมือขึ้นปิดหน้าด้วยความหงุดหงิด น่ารำคาญจริงๆ เขาพึมพำในใจ สาเหตุของความไม่พอใจนี้ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากอิลเลีย เธอนั่งอยู่บนพื้นไม่ไกลจากตรงนั้น แสดงสีหน้าเจ็บปวดและสะอึกสะอื้น ฮือ เจ็บเหลือเกิน มีใครช่วยฉันได้ไหม Hyrkan พยายามเมินเฉยเพื่อไม่ให้เสียเวลา แต่เธอก็ยังคงตามตอแยไม่เลิก ภาพของคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเกม ใบหน้าที่เคยทรยศเขาในอดีต ผุดขึ้นมาในใจของ Hyrkan ความหงุดหงิดเพิ่มขึ้นเป็นความโกรธจัด เขาขบฟันคิดในใจว่า ถ้าเข้ามาในเกมแล้วก็ขอให้เล่นให้มันดีๆหน่อยเถอะ ไอ้พวกเฮงซวย ต้องทำเป็นเรื่องตลกด้วยหรอ หลังจากต่อสู้กับตัวเองอยู่พักหนึ่ง Hyrkan ก็ตัดสินใจว่าการแก้ไขให้เสร็จสิ้นนั้นเร็วกว่าการอดทนต่อไป เขาหันหลังกลับอย่างกระทันหัน ก้าวเท้าไปหาอิลเลียอย่างรวดเร็ว เธอสะดุ้งตกใจกับการกระทำของเขา เงยหน้ามองด้วยความงุนงง Hyrkan ถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เธอต้องการให้ช่วยเรื่องอะไร
อิลเลียเข้าใกล้ Hyrkan ด้วยใบหน้าวิงวอน มือสองข้างประสานกันด้วยความกังวล ฉันทำดาบตกในหนองน้ำตอนล่าสัตว์ คุณช่วยเอาคืนมาให้ฉันได้ไหมคะ Hyrkan พูดเสียงห้วน สายตาคมกริบไม่ปิดบังความหงุดหงิด จะดีกว่าถ้าเธอรีบไสหัวไปทันทีที่ได้มันคืนแล้ว อิลเลียสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะรีบพยักหน้า สีหน้าเปี่ยมสุข เดะแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย แต่ทันทีที่ Hyrkan หันหลังไป ใบหน้าซาบซึ้งของอิลเลียก็หายวับไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เต็มไปด้วยแผนการ ดวงตาเบิกโพลงมีประกายแห่งความบ้าคลั่ง และความมีชัยฉายชัด ความคิดร้ายกาจผุดขึ้นในหัวเธอ ติดกับแล้ว พวกเดินลึกเข้าไปในหนองน้ำถึงบริเวณน้ำนิ่งสีเขียวขุ่น อิลเลียร้องออกมา พลางชี้ไปที่เนินดินเล็กๆ กลางน้ำ อ่ะ นั่นไง เธอหันไปทางเขา แสดงบทบาทหญิงสาวอ่อนแอต่อ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีคุณ ตอนนี้ฉันคงจะ ยืนอยู่ริมฝั่ง รายล้อมด้วยโครงกระดูกทหาร Hyrkan ขัดจังหวะอย่างไม่ใส่ใจ ไม่เป็นไร แค่เธออย่าลืมสัญญาว่าจะไปทันทีที่ฉันเอามันให้เธอก็พอ สายตาของทั้งสอง จับจ้องไปที่ดาบ ซึ่งปักอยู่บนเนินดิน รอคอยอย่างเงียบงัน อยู่ท่ามกลางผิวน้ำที่สงบนิ่งของหนองน้ำ
Hyrkan ออกคำสั่งอย่างเย็นชาว่า โครงกระดูกไปจัดการมันซะ ทันทีที่สิ้นคำ นักรบโครงกระดูกสามตนก็เคลื่อนไหว เดินลุยผ่านน้ำนิ่งเข้าหาอิเลีย เมื่อเห็นกองทัพใกล้เข้ามา เด็กสาวก็เงยหน้าขึ้น พร้อมสีหน้าซาบซึ้งใจ พลางกระซิบว่า ขอบคุณมากค่ะ ทว่าทันทีที่ Hyrkan หันหลัง ใบหน้าอันอ่อนแอของอิเลียก็หายไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มบ้าคลั่งและชั่วร้าย เจ้าแห่งภูตผีก็แค่พวกไร้ประโยชน์หากไม่มีสมุน เธอคิดในใจ พลางปล่อยพลังเวทสีน้ำเงินปกคลุมมือ กลายเป็นอาวุธคมกริบ ชั่วพริบตา ออร่าสังหารสีแดงฉานก็ปะทุรอบตัวอิเลีย ขณะที่เธอกระโจนเข้าใส่แผ่นหลังอันไร้การปกป้องของ Hyrkan แกกล้าเมินฉันงั้นเหรอ ตายซะ เธอคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวเหวี่ยงอาวุธเข้าโจมตีอย่างจัง กระนั้นการโจมตีอันตรายดูเหมือนไม่ได้สร้างความเสียหายใด Hyrkan เพียงเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏขึ้นที่ริมฝีปาก เขาเอ่ยคำพูดเย็นชาอย่างไม่แยแสว่า ช้าเกินไป
ใบหน้าของอิเลียแข็งค้างไปชั่วขณะด้วยความตกตะลึงสุดขีด อะไร นะ ก่อนที่เธอจะพูดจบ แรงมหาศาลที่ไม่อาจต้านทานได้ก็ฉุดร่างเธอไว้ ด้วยเสียงหวือที่แหวกอากาศ ร่างอันบอบบางของอิเลียถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศ พลิกคว่ำคว่ำหงายอย่างไร้ทิศทาง เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องไปทั่วป่า แล้วก็เงียบลงเมื่อเธอพุ่งดิ่งลงสู่ผืนน้ำสีเขียวขุ่น เสียงตูม ดังสนั่น น้ำกระเด็นซ่านไปทั่วริมฝั่ง Hyrkan ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเย็นชา เคียงข้างด้วยนักรบโครงกระดูกสีขาวที่เงียบงัน ดวงตาของเขาไม่ล้าไปจากผิวน้ำในทะเลสาบที่ระลอกคลื่น ไม่กี่วินาทีต่อมา อิเลียก็โผล่ขึ้นเหนือน้ำ ผมสีดำของเธอเปียกชุ่มติดกับใบหน้าที่เปื้อนโคลน หายใจหอบ ตาของเธอเปล่งประกายด้วยความโกรธแค้นขณะจ้องมอง Hyrkan ไอสารเลว เธอคำราม เสียงเพี้ยนไปเพราะความโมโห แกคิดจริง ๆ หรือว่าจะรอดไปได้หลังจากทำเรื่องนี้ บอดี้การ์ดของฉันจะกำจัดแกทันที เพื่อตอบโต้คำขู่ของเธอ Hyrkan เพียงแค่ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้ม เขาเอามือปิดปาก พยายามกลั้นเสียงหัวเราะเยาะเย้ย หลังจากนั้นเขาก็ชี้ไปด้านหลังของเธออย่างไม่ใส่ใจ ข้างหลังเธอนั่นไง
ท่ามกลางผืนน้ำสีเขียวขุ่นของป่าทึบ อิลเลียหันกลับมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก อะ อะไรนะ ข้างหลังฉันเหรอ มีอะไรอยู่ข้างหลังฉันเนี่ย ข้างหลังเธอทันที ผืนน้ำพลันเดือดปุดอย่างรุนแรง เสียงโครมดังสนั่น จากใต้น้ำมีสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายกิ้งก่าสามตัว ที่มีเกล็ดสีเขียวเทาโผล่ขึ้นมา ดวงตาสีแดงก่ำของพวกมันส่องประกายคุกคาม ฟันแหลมคมของพวกมัน อ้ากว้างพร้อมจะเขมือบเหยื่อ พวกมันพุ่งเข้าใส่ กระชากอิลเลียจมหายไปในกระแสน้ำขุ่นมัว กรีด เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องไปทั่วป่าทึบ แต่แล้วก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว จากบนฝั่ง Hyrkan ยืนกอดอกอยู่ตรงนั้น ข้างกายเขาคือเหล่านักรบโครงกระดูกของเขา ต่างเฝ้าดูฉากนี้อย่างเงียบงัน อิลเลียแทนที่จะจมดิ่งในความสิ้นหวัง ตอนนี้กลับยืนหยัดอย่างมั่นคงในน้ำ ใบหน้าสวยงามบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ มอง Hyrkan อย่างดุดัน แทบจะพ่นไฟออกมา Hyrkan เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยและไม่แยแส ถ้าจะหลอกฉัน อย่างน้อยก็ควรทำให้ดีกว่านี้หน่อยสิ ฉันมองทะลุปลุโปร่งเธอมาตั้งแต่แรกแล้ว ใหญ่โง่เอ้ย ชายหนุ่มพูดพร้อมกับดึงหางตาข้างหนึ่งลง แล้วแลบลิ้นล้อเลียน แต่แล้วรอยยิ้มเยาะเย้ยบนริมฝีปากของ Hyrkan ก็มลายหายไป แทนที่ด้วยแววตาเย็นชาและมืดมิด เขาค่อยๆ ปิดตาข้างหนึ่งลง น้ำเสียงทุ้มต่ำลง บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าและความเบื่อหน่าย ฉันเบื่อหน่ายกับกลโกงเหล่านั้นเต็มทีแล้ว เสียเวลาฉันจริง ๆ ชิ พูดจบเขาก็หันหลังกลับ ไม่แม้แต่จะเหลือบมองหญิงสาวที่กำลังโกรธจัดอยู่ข้างหลังอีก พวกโครงกระดูกเราไปกันเถอะ Hyrkan หยุดกึก ดวงตาเต็มไปด้วยความหงุดหงิด พวกนักรบโครงกระดูกของเขา แทนที่จะระวังตัว กลับกำลังเล่นตลกไร้สาระ ตัวหนึ่งกำลังดันอีกตัวเข้ากับลำต้นไม้ เลียนแบบท่าจีบกันแบบเฉยๆ ขณะที่อีกสองตัวที่เหลือ ยืนอยู่ข้างๆ เอากระดูกมือปิดปากทำหน้าตกใจสุดขีด Hyrkan เสียงแข็ง หยุดเรื่องไร้สาระนั่นเดี๋ยวนี้ ฉันจะฆ่าพวกแกซะ ได้ยินคำข่มขู่ โครงกระดูกทั้งสามก็รีบหุบหางทันที แล้วเดินตามเจ้านายไปอย่างหงอยๆ ด้วยท่าทางสำนึกผิด ในตอนนั้นเองเสียงติ้งกระดังขึ้น และหน้าต่างแจ้งเตือนระบบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า Hyrkan ผู้เล่นอิลเลียตายแล้ว แสงสีทองเจิดจ้าห่อหุ้ม Hyrkan เขาประหลาดใจและหัวเราะออกมาอย่างสดชื่น อะไรกันเนี่ย ฉันได้แต้มด้วยเหรอ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอโดยตรงเลย ไม่คิดว่าจะได้อะไร โชคดีจริง ๆ ในช่วงเวลาสุดท้ายของเธอ อิลเลียค่อยๆ จมลงสู่หนองน้ำ ใบหน้าสวยงาม บิดเบี้ยวด้วยความตกใจและโกรธแค้น เธอตะโกนอย่างสิ้นหวัง แกคิดจริง ๆ เหรอว่าจะหนีรอดไปได้หลังจากทำเรื่องนี้ บอดี้การ์ดของฉันจะกำจัดแกในพริบตา Hyrkan กระตุกยิ้มเยาะ ดวงตาฉายแววดูถูก เขาพึมพำด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ฮะ บอดี้การ์ดบ้าบออะไรกัน ฉันพนันด้วยชีวิตว่าคนอย่างเธอไม่มีบอดี้การ์ดหรอก ในเวลาเดียวกัน ณ อีกที่หนึ่ง ชายสามคนซึ่งดูเหมือนเป็นทาสรับใช้ทางเพศของอิลเลียกำลังจ้องมองหน้าจอด้วยความโกรธแค้น ภาพของ Hyrkan และนักรบโครงกระดูกของเขากำลังเคลื่อนที่ในป่าถูกฉายให้เห็นอย่างชัดเจน